สวัสดีครับ พบกับรายการ ChinInfo ครับ ช่องที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับชินชิล่าแบบพวกผมเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
Okay.
ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีค่ะ พี่แพรรี่นะคะ Fairychin ค่ะ และแน่นอนค่ะ ChinInfo ค่ะ เราจะเจอกันทุกวันศุกร์นะคะ ในช่อง YouTube เริ่มลงเวลาประมาณเที่ยง 56 นาทีนะคะ แน่นอนมีคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆมักจะถามกันอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดี <laughs> ที่จะมาไขปริศนาความลับอันนี้กัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้หน้าร้อนนะคะเหมือนอย่างคลิปที่แล้วที่เราได้พูดกันเอาไว้ ก็จะมีน้องๆถามพี่ตลอดเวลาว่าพี่ลี่ ถ้าฟาร์มพี่ลี่ไฟดับอะพี่ลี่ทำยังไง ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือเด็กๆแบบเยอะมาก เราเคยทำช่วงที่เป็นคนคุ้นชินนะคะ เปิดชินชิล่าในห้องนี้ แค่ชินชิล่าของพี่คนเดียวเนี่ยก็ประมาณ 200 ตัวละ ยังไม่รวมชินชิล่าของน้องๆลูกค้าที่เอามาฝากเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนคำถามที่น้องถามมาว่าพี่ลี่แล้วถ้าฟาร์มพี่ลี่ไฟดับอะพี่ลี่ทำยังไงบ้าง วันนี้ค่ะเราจะมีคำตอบเรื่องนี้ให้สำหรับน้องๆที่ได้ เลี้ยงชินไปแล้ว หรือเลี้ยงสัตว์ชนิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ได้เตรียมตัวเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อน การเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็ต้องจำแนกประเภทของเราก่อนว่าสัตว์แต่ละประเภทที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน วันนี้ขออนุญาตลงลึกลงไปในมุมของชินชิล่าละกันค่ะ อย่างที่เราทราบกันว่าชินชิล่าเป็นสัตว์เลี้ยงเมืองหนาวนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่นอนกลางวันแล้วก็ตื่นกลางคืน เพราะฉะนั้นเขาชอบอากาศเย็นค่ะ อากาศถ่ายเทสะดวกไม่ร้อนอบอ้าว ตอนกลางวันจะไม่ค่อยซนนะคะ แล้วก็จะลุกลี้ลุกลนหรือว่าตื่นตอนกลางคืน นี่คือเบื้องต้นก่อนที่เราต้องรู้ในสัตว์เลี้ยงของเรา ต่อไปค่ะเราก็มาดูกันแล้วถ้าเกิดว่าบ้านเราไฟดับแหละแล้วเราควรจะทำยังไง จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ไฟดับเนี่ยมันจะเกิดได้อยู่2ช่วง ช่วงที่1ก็คือเป็นช่วงที่เรารู้ค่ะว่าไฟดับ ช่วงที่2คือเป็นช่วงที่เราไม่รู้ว่าไฟดับ เอามาอันแรกก่อน ช่วงที่เรารู้ว่าไฟดับคืออะไร อาจจะเป็นอย่างที่1จากการไฟฟ้าแจ้งมาว่าโอเค ช่วงระยะเวลานี้วันนี้เวลานี้ถึงเวลานี้ไฟดับนะครับอะไรอย่างเงี้ยมีการซ่อมสายไฟนะนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดเรารู้แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถเตรียมตัวได้อย่างเช่น ย้ายน้องไปอยู่ที่อื่น ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือพาไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกไม่ร้อนอบอ้าวนะคะ ไปบ้านเพื่อนหรือแม้แต่กระทั่งพามาเล่นที่ฟาร์ม Fairychin ก็มีน้องทำแบบนี้เหมือนกัน อันนี้คือถ้าเกิดเป็นเรารู้ล่วงหน้านะคะว่าไฟดับ อย่างที่สองคือเรารู้แต่ว่าไม่รู้ล่วงหน้า ก็คืออารมณ์เหมือนอยู่บ้านปกติธรรมดานี่แหละแล้วจู่ๆเอ้ยไฟดับขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงระเบิดฝนตกหรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะทำยังไง แน่นอนเราอยู่ด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าตอนนี้คือโอเคไฟดับ เราก็จะมีวิธีการเตรียมการได้อย่างดี อย่างเช่นอย่างที่หนึ่งเลยคือ ถ้าเกิดน้องเคยอยู่กรงใหญ่ ปรับให้เขาอยู่กรงเล็กๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กรงเดินทางง่ายสุด คือต้องบอกว่าไฟดับอ่ะมันไม่ได้ดับนานหรอกอยู่ที่ว่าการดับเนี่ยดับเพราะอะไร แต่ส่วนใหญ่ไฟดับไม่ได้ดับนานค่ะ เพราะอย่าลืมว่านอกจากชินชิล่าที่เรารู้สึกว่าเอ้ยจำเป็นจะต้องมีไฟแล้วอ่ะ ลองคิดถึงบ้านที่เขามีผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องออกซิเจน หรืออะไรพวกนี้ค่ะ พวกนั้นน่ะก็จำเป็นจะต้องมีไฟตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในมุมของเราที่เราเป็นสัตว์เลี้ยงอะค่ะ เราก็สามารถเลี่ยงได้อย่างเช่นเนี่ยค่ะ ปรับให้เขาอยู่กรงเล็กๆหน่อยก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เอาน้อง ใส่ในตะกร้าใส่ในกรงเดินทาง หรือว่าใส่ในตะกร้าเล็ก ๆ แบบนี้ไปเลย วิธีการทำแบบนี้ถามว่าช่วยอะไร ก็ช่วยทำให้ระยะเวลาในระหว่างที่ไฟดับอะค่ะ เขาไม่ซนหรือว่าไม่ออกแรงมากจนเกินไป เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อย่าไปกวน อย่าไปเล่น อย่าไปอะไรเขาก็แค่นี้เอง ใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่ขวดน้ำแล้วก็วางไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกไม่ร้อนอบอ้าว เพียงเท่านี้เองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยชินชิล่าสามารถอยู่ได้นะคะ พี่เคยไฟดับนานสุดคือ 8 ชั่วโมงในห้องนี้ แล้วก็ให้พี่การไฟฟ้าช่วยต่อไฟระหว่างวันให้หน่อย ก็อารมณ์ดับ 4 ชั่วโมง มีไฟใช้ 1 ชั่วโมง แล้วก็ดับเพิ่มอีก 4 ชั่วโมง ซึ่ง สังเกตว่าถ้าเกิดเป็นกรงของที่ฟาร์มอะค่ะ กรงจะไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้ว เพียงเพราะว่าเราต้องการเวลาที่มีเหตุการณ์ใดๆฉุกเฉิน เราไม่สามารถขนย้ายน้องได้แบบ ตลอดเวลานะคะ <laughs> เนื่องจากปริมาณเยอะมาก ถ้าพี่ขนนี่ก็เรียกได้ว่ากว่าจะขนเสร็จก็ไฟมาพอดีว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นพอกรงไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอละสำหรับเด็กๆที่เขาจะอยู่กัน เพียงแต่ว่าก็อย่าไปกวนเขา อย่าไปชวนเล่น อย่าไปแบบเฮ้ยเธอเป็นอะไรไหมเอ้ยน้องเป็นอะไรไหม อย่าค่ะ คือปล่อยให้เขาอยู่ของเขาเฉยๆ ถ้าเขานอนใกล้เขานอนของเขาเฉยๆ อย่าไปแย่ อย่าไปมีของกิน หรืออย่าไปอะไรอันเนี้ยค่ะ พวกนี้ก็สามารถช่วยได้ละในเบื้องต้นสำหรับในระยะเวลาที่ไฟดับ และเรารู้จะทำให้สามารถเราป้องกันช่วยเหลือหรือแก้ไขได้ ต่อไปมาดูในมุมอันที่2คือถ้าไฟดับแล้วเราไม่รู้ อันนี้ต้องบอกว่าก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆแหละ มันไม่สามารถทำอะไรได้นะให้พูดตามตรงเพราะว่าเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่บ้าน ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่บ้านก็อาจจะให้เขาทำวิธีแรกอย่างที่พี่บอก แต่ถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้านแล้วไฟดับ บ้านเราเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าบ้านเราเนี่ยไฟดับบ่อยแค่ไหน หรือว่าอะไรยังไงแค่ไหน ถ้าเกิดว่าละแวกบ้านที่เราอยู่เนี่ยเป็นละแวกที่ไฟดับเป็นประจำสม่ำเสมอ เราก็อาจจะต้องเตรียมตัวอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมที่มี เขาเรียกอะไรแบตเตอรี่สำรอง หรืออาจจะมีการใช้ UPS สำรองไฟสำหรับพัดลมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้เราก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่เคยใช้ UPS สำหรับกรงแอร์ปรับอากาศเลยอะค่ะ ยังสามารถอยู่ได้ตั้ง 8 ชั่วโมง การที่เราไม่ทราบว่าไฟดับอาจจะทำให้เราป้องกันได้ยากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็สามารถป้องกันได้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าเกิดว่าเป็นไฟดับช่วงกลางวัน อากาศมันจะอบอ้าวแล้วก็เร็วกว่าตอนกลางคืน เราอาจจะให้น้องมีน้ำเย็นหรือว่าอะไรอย่างนี้ช่วยด้วยได้นะ หรือแม้แต่กระทั่งเอาขวดน้ำในตู้เย็นที่เย็นๆนะคะอังไว้ให้เขาก่อนได้อยู่ บางท่านอาจจะแบบชื้นหรือเปล่า เป็นเชื้อราหรือเปล่า แต่ตอนนั้นเนี่ยเราต้อง concern เรื่องอากาศร้อนก่อน ส่วนเรื่องขนเปียกนิดๆหน่อยๆ อันนี้เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยละกันสำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ คิดว่าน่าจะช่วยเป็นข้อมูลที่ดี แล้วก็ช่วยให้สามารถมองเห็นสถานการณ์ได้เลยแหละว่าเราควรจะทำยังไง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบด้วยคิดว่าน่าจะมองเห็นภาพกันเนาะว่าถ้าไฟดับแล้วเราควรที่จะทำยังไงกันดี เพราะว่าเป็นคำถามหนึ่งที่ถามกันมาเยอะมากพอสมควรค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าบ้านเรามีแบบไหนแล้วเหมาะกับยังไง พี่อยากจะให้ดึงจากสิ่งที่เรามีอยู่มาใช้ก่อน ก่อนที่จะขวนขวายสิ่งใหม่ ๆ เข้ามานะคะ บางครั้งสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงพอแล้วก็ได้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วขออนุญาตไม่อุ้มน้องออกมาแล้วละกันนะคะ เดี๋ยวลาด้วยพี่เลยละกันค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากช่อง Fairychin Channel และรายการ ChinInfo ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ